ขอบคุณค่ะจัง
เลือดเลือดมันเยอะมาก <laughs> จริง
ตีไปเถอะแป๊ก
ๆมันจะแตก
โอ้โหมันเยอะมันเยอะ
แต่ว่าแมงมุมเยอะมากอะ
อีแมลงด้วง อีแมลงด้วง แมงปวกแมงปวกแมงปวก
ใครอยากมีประสบการณ์โดนลักพาตัวก็เชิญเลย
แมงปวก ตายไหม
เฮ้ย9 นาทีแล้ว
ขอฟันอีกทีนึง ลงมาลงมา
เอาจริงๆนะคือแป๊กโดนจับไกลมากอะตอนแบบโคตรไกลอะไม่อยากเดินไปเลย
ช้อนขึ้นไปครับ
ไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ยที่โลก
เปลี่ยนอาวุธก่อน
อ๋อ มันจะเป็นตัว monster
กรี๊ดแม่งเอามาเพียบเลย
โดนไปทำลายไปแล้วครึ่งหนึ่งขอบคุณ
ระเบิดไปแดก เฮ้ย
อารมณ์เหมือนทุกคนตีม่อนรอให้แป๊ะออกมาได้อะ
ใช่
ไม่เห็นมีใครไปช่วย
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีแมงมุมเข้ามาด้วยเกลียดมากเลยเลือด
ระเบิด
อ้าวอยู่ตรงไหน
มันไม่แลว่ะ
เฮ้ย
หรือว่าอาวุธผมมันไม่แรงเชื่อ
อ๋องจะตาย
ไป วิ่งออกจากตรงนี้กันเถอะ
หิวอะ
นี่10 นาทีแล้วเฮ้ยเหลืออีกครึ่งชั่วโมง
พูดมันนานเลยครึ่งชั่วโมง
ว้าระเบิด
ไม่ พูดเหมือนไม่เป็นห่วงแป๊กเลยอะ
ไหนไปกันไหน
เขาคงคิดว่าเราเอาตัวรอดได้
ว้า
นี่รามรามรามดูบนแผนที่นะเห็นจุดสีฟ้าฟ้าป่ะ
นะ ไหน อ๋อ
นั่นแหละแป๊ก
โอ้โหแป๊กไปทำอะไรมันน่ะ
โดนจับ อย่า
ภาระนะเนี่ย อู้ระเบิด วิ่งผ่านไปช่วยมันดีกว่า
แม้ที่ตอนนั้น
ก็คือแบบมอนเยอะมากไม่มาช่วยตี <laughs> ต้องตีทั้งบาเรียตีทั้งมอนโอ้เดี๋ยวจะใช้มีดบินละ
มีดบินอะไรมาออกมาได้ยังจากไอ้ โดนขังอ่ะ
โอ้ยเหลืออีกนิดเดียว
อีก อีกเศษ1/10
อย่าเพิ่งไปตีไปดูก่อนขอดูสภาพหน่อย
มันจะเป็นสีแดงๆล้อมรอบ
สารรูป
ดูสารภาพเลยสารภาพ
วิ่งไปดูก่อน ไปขอดูสารรูปหน่อย
แต่ไม่มีคำช่วยเหลือเราจะประสบการณ์ตรงอ่ะ
<laughs> มาแล้วได้ไงโอ้โหโดนออร่าแดกอย่างนั้นมอนเป็นล้านน่ะ ไปนั่งดูวะกูเต้นให้กำลังใจ
แล้ว
แดะแดะแดะ
พังแล้ว
มาแล้วอ้าว
มันช่วยแล้ว
อย่างอะไร มาก แล้วไม่มีอะไรเลยเหรอ
Quest complete
ไหนเอานั่นของเพชร
ยาวไป
ได้อีกทีละ300เนี่ย
เยี่ยม
ไม่ไงที่จริงอ่ะอ๋องต้องโดนดูดเนี้ยแต่อ๋องหนีทัน
ไปเถอะ
ได้โฟตอนดรอปด้วย
เออ ก็ยังดีกว่าอ๋องโดนจับอะ <laughs> อ๋องโดนจับเป็นปีกูจะ
ทางไปทางไหนต่อวะ
ไปทางเดิมก่อนละ
ใครจะจำทางได้ปะไม่ได้มั้ง ไม่น่าได้
จำได้ อยู่ด้าน
เราเองเรา
เก็บไปเลยแอบไปเลย
มั่วอะไรพี่เลนั่นทางตัน
<laughs> เราไหมละมึง
กินเลือดนะ
อึ๊บไปเลยนะอึ๊บเลย วิ่งตามคนอื่นเขาเงียบๆนะโอเคโอเค ดูแบบไหนไม่ได้เปิดก็ไปแค่นั้น <laughs> อายุทรายทำเครื่องแรงระเบิด
อุ้ยระเบิด
โอ้โหอ๋องมั้งฝ่าระเบิดไปเลย
อะไรมันแป๊ก
เอาไม่ใช่แป๊ก แห้งหนาเว้ย
อะไรระเบิดไม่โดน
ปล่อยมันไปตัวเนี้ย พี่ไม่มีเวลาเล่นกับน้องพี่ต้องไปตีบอส
วิ่งกลับมาเลยกู
โอ้เยอะมาก วิ่งหลบกันแบบ
ทรายพากูแหลกเนี่ย
นี่ เจอละ
ไหนไหนไหนเจอแล้วเจอแล้วเร็วเร็วโอ้โหพี่อะไรเต็มเลยน่ะ กระโดดวาร์ปกันมาเต็มเลย
ก่อนที่กูบอกจะมาก็เงี้ยแหละ
อุ้ยนี่โอ้โหโอเคจับอะไรก็ได้
แมลงหนอนจะกัดกู
มากันยังโอเค
โหพุ่งเข้าไปเลยครับ
<laughs>
ไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวมันมีที่วาร์ป
มาแล้วเน่มายังวะนั่นไง โอ้โหพร้อมกับตีนครับมากับพร้อมตีน
กดดาวแล้วพุ่งเข้าวัด
ปิดเซฟตอนไหนเนี่ยเกม
มันอะ ติดเที่ยงคืนนะนี่มันจะเที่ยงคืนยังวะ
โอเค
ใกล้แล้ว
รอ
เฮ้ยขอตีมอสก่อน
นี่ไงคิวกะ
ตีฮอน
นะฮะ
รอตีฮอนนะ
โอเคโอเค
เออฮอนกัน
เฮ้ยคอนอย่าบอกว่า ชนะรวดใช่ไหมพี่ป๊อป
เออ5-6ตารวดชนะรวดเลยเดอะแม็กกิ้ง ฟิน
อ๋อเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
พอมาแพ้ไอ้พวกปากหมาเนี่ยหมดลมเล่นเลย
เร็วเร็วเร็วเซิร์ฟปิดขอตีบอสตัวสุดท้ายก่อนกูจะไปเมือง
รวมกันเร็ว
ไปจัดการเตรียมว่า
ใหม่แล้ว
เดี๋ยว open beta เดี๋ยวไปตีด้วย
จัดมา
มันวาร์ปนะครับ
อี
ดูว่าเข้าตา
อะไรเนี่ยแย่
อ๋อ
หน้าเหมือนเธอเลย
ๆเฮ้ย
เรือ อีปลวก
ก็ทำตัวอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยสอง
ยอม
เฮ้ยสองเลยเหรอ ตัวเดียวกูยังไม่เคลียร์เลยอ่ะนี่สอง
เฮ้ยจริงปะ
จริง
เหรอ
อ๋อสี่คนไง
ชิปหาย
ต้องต้องตีแขนต้องตีแขน
ตีห่าง
ตีไอเนี่ยเหรอ
ใช่ตีไป
ใช่
โอเค
ตีถ้าตีหมดอ่ะมันจะหงายท้อง
โอ้ได้เลยพี่ชอบ
ไม่เป็นไร
มันหงายท้องแล้วก็สอย
ท้องอะเสร็จกู
โอ้ย พุ่งขึ้นมาแบบโคเอยแบบอันนั้นแอนเชียน
เออ
เฮ้ย ไฟฟ้าโคตรดีอ่ะ
นี่เหรอ
นี่ไงหงายท้องละ
โอ้ไม่มีไฟ
แหละ
แม่งดอกเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อืมครับเลยครับเลย
อ๋อไฟมีนี่หว่ากันเบดกันเบดเป็นไฟ
แต่นะคะ
โอ้ยโดนกระแทกอีกแล้ว
กูไม่ได้เอาไฟมา กูมาแต่ไฟฟ้าแสงโบเนี่ย
ฉันเป็นทาส
ปรับแต่งแบบ
ไม่ต้องห่วง
ใช้ไฟอะไรวะธาตุไฟเหรอ
ธาตุไฟอะ
จัดไปดาบไป
เออไม่มีเลย ชิบหายแล้ว เอาไปเล็บมาแล้ว
ฟาดเข้าไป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 
โอ้ยโอ้ยโดนมันโดนมันโดนมันแทง
เดี๋ยว buff defense หมูแป๊บนึงมียาซื้อมาเฮ้ย
ตาย
ปึ๊บ
นี่ไงเนี่ยมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
กูโดนกูได้คนเดียวเหรอวะ
ศัตรูล้มแล้ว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 
ได้ด้วย โอ้ล้มแล้วล้มแล้วแบะแบะ
เฮ้ย
ศัตรู
แบะ
โดนจับ
ล้มแล้ว
โดนจับตีตีขาหน่อย
ล้มแล้วศัตรูล้มแล้วศัตรู
จับขา
อุ้ย
ล้มแล้วแบ๊ะ
ขาอยู่ไหน
โดนจับ <laughs> ตีตี
เฮ้ยโดนแดกไปแล้วมึง
อ๋องอยู่ไหน
เอ้า
เย้
เปลี่ยนอาวุธแป๊บออกไอ้ยอันนี้ใช้ไม่ทันเลย
ไอ้โอ้ยไอ้กัดกัดกู กระเด็น กัดกูแล้วจะตายไหม ตาย
ไม่ตาย
ถอยอ่ะเอ้ยมีพระฮิวอยู่กลัวอะไรอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ตายอะนะเต็มทั้งเต็มหลอดเลยนะ
ไม่ต้องตั้งความหวังที่ฉันมากนะจะบอกให้
แม่งก็ส่งระเบิดมายิงได้ไหมเนี่ย เป็นแอด
โอ้โอ้ยเลือดเลือดเลือด อุ๊ยมันดำดินลงไปแล้ว
แบะ
กูไม่ไหวแล้ว
อุ้ยโดนแทง
พี่จิ๊บไม่ทน
นั่นน่ะขานี่อีกหนึ่งขาอีกหนึ่งขาอีกหนึ่งขา
ไหนนั่นไงโอ้ยเวลใครอัพมา5แล้วครับ
เวลหก ขามันอยู่ใน
ที่เดินให้ออกเร็ว
อืมอืมอืม
นี่ดีกว่า
อัพกันใหญ่เลยเว้ย
มา มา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 จัดการเอง
จัดการลูกน้องให้หน่อยนะ
เรียกเฮดแล้วไว้
ขึ้นมาหายใจ
ปึ๊บ นี่ขึ้นมาหายใจนะเหมือนไอเชียนบักนะ
อุ้ยหงายท้องแล้วหงายท้องแล้ว
เออโดนด้วยด้วย
โอ้
หงายท้องแล้ว
ทันเลย
ท้องแดงแดงเนี่ยตีมัน
ชาร์จ ขอหนักๆเลยเนี่ยอีกทีนึงนึงอีตี
หิวนะหิวนะไม่หิวกูตาย
หิวไม่ได้ที่นี่ที่นี่โดนจับไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยาเยอะกินมั่งอะไรมั่ง
มาใกล้
ยาคิวหมูซื้อมาป่ะซัดเลย
ๆอุ้ย
ซื้อมาแต่ยังใช้ไม่ได้อะ
อุ้ยโดนจับ
อ้าวเหรอ
อืม
เลือดเต็ม
อ้าวเฮ้ยโดนกิน
โดนจับ
ตัวเล็กยังกินกูได้
เออเออเออเฮ้ยเลือดไม่ลดเว้ย
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
โอ้โหลดเลยนั่นไงเต็มเต็มเลย พี่ให้ฮิวหมูเลยน้องแบะ
อ่ะฮิวให้ละ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ไม่ต้องรีบ
เปล่าซื้อไอเทมมาลดภาระ ไปเลย
มันรวยมันตังเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เซิร์ฟก็ปิดแล้วตังไปทำอะไรวะ
<laughs>
ซื้อไปเถอะ
<laughs>
เฮ้ยโดนมันไถ
เออจริงๆซื้อไปเถอะ
ใช่
เฟอร์นิเจอร์ซื้อซะเตียงคงเตียงคู่
ซื้อเรียบร้อยแล้วซื้อเยอะแล้ว
<laughs>
เอานี่ไปกิน
ชุดสวยวันสุดท้ายเองงอน
โดนจับเยอะมา แงะแงะแงะไหนตีมาเนี่ย
อืม
กันเบสไม่ไหวแล้วเอานี่ดีกว่า
อ้าว
ให้กูตีได้แต่อย่าแอบดูตูดกู
ชุด
ถามว่ามีให้ดูหรือเปล่าเหอะ
บาส ไหนส่องให้ส่องให้
นี่ นี่
โอ้ย
เนี่ย
โอ้โหตูดขาวขาว
จับโซ่แทงได้โอ้ย
เดี๋ยวโดน
มันชนจับ
โอ้นี่ไงกูมัวแต่ดูตูดอะไรล่ะ ดาบพอดี
สมนา
อยู่ไหนวะเรา
เอ้ย
แทง
มีสองตัวเลยไหม
โอ้ย เหี้ย
จะตัน40 ทีไหม
ฉัน
พี่ให้ตัวละ5 ทีพอ
ปากดีจัง
ละ
โอ้ยโดนจับอีกแล้ว
ช่วยพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
อย่าขยม อย่าขยมนะอย่าขยมนะ โอ้ย
บ้า
ไม่ต้องไม่ต้องไปไหนละ เหมือนกับนั่งเก้าอี้โยกอะ
นั่งเก้าอี้โยก
จริง
เอาหัวกระแทก
เปิดกิน
ตัวนู้นตัวนู้นล้ม เฮ้ยไม่ได้ล้มนี่หว่าโดนจับอยู่
โอ้โอ้โอ้
ตีมือก่อนตีมือตีมือ
กินยาใหญ่ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ผมมาใช่ไหม
มันมียาเพิ่มพีพีตัวเนี่ย
เฮ้ยกูหายความอยู่ข้างหลังมัน
ลมก็ไม่บอกแล้วล่ะว่าเฮ้ย
ตีขาตีขาตีขาโอ้ขาดำดินได้ด้วย
อย่าไม่ให้ไปอย่าหนีอย่าไม่ให้ไปไม่ให้ไป
โอ้ยโดนดูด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 
อู้หลบ ตายกู ใครโดนใครโดนโดนโดน
โดนกระแทกแล้ว
ตีมันอยู่
นั่นไง อึ้งอึ้ง
ไปเยอะ
เออ ครบแล้ว
เฮ้ยโดนโดนโดนเกี่ยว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 
ช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอาเลยหิวหมูให้แบะ นี่ สบายสบาย พี่พกยามาเยอะฮะ ปัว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 
เออลืมไปว่ามีแช่
เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วตอน
ล้ม
แข็งอยู่
นี้ล้มแล้ว
ล้มล้มดาบกูอยู่ไหน
แทงอ่ะไฟฟ้าแสนโวลต์
ตายแล้วหนึ่ง
ยังไม่
ตายแล้ว
ตัว
ตาย ตัวนี้ยังไม่ตาย
ตายแล้วหนึ่งตัว
ดาบกูอยู่ไหน
ถ้า
ตัวไหนไม่ตายตัวนี้ เรียบร้อยครับเสยเต็มที่ สวยงามอีปวก
21 นาที
โอ้โดนแดกถอยก่อน นั่งก่อนเต้นเต้นเต้น
กูยืนเก๊กอย่างสวยอะ
เต้นหน่อยเดี๋ยวเออแม่
เต้นเหรอเนี่ย
ตีตีตี
ไหน
เนี่ย
นั่นมันโบกมือ
พระเอก <laughs> มาเลย
พระเอกมาเอาใหม่เอาด้วย หนึ่งสองสามพระเอกมาว่าผิดทาง
อย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสามพระเอก
โอ้ย
เอ้ยอย่าพึ่งสิ
พระเอกมาแววผิดท่า มาแวว
ต้องของผู้หญิง
นางเอกมาแววค่ะ
แอบแบล มียกขาเลย
พอเหอะจะอ้วก เก็บของก่อน
เดี๋ยวเก็บของก่อน
ตบมือตบมือ